หลังจากฝนตกพี่น้องฝนตกเมื่อวานนี่แบบแห้งด้วยจ้ะเพื่อนๆเด้อ เขาพอได้รับน้ำฝนบางแน่ที่พี่น้องเอ้ยนี่ข้าวดำแน่ม พี่น้องเห็นบ่ข้าวดำข้าวดำแตกต่างกับข้าวหว่านแห้งเนาะ พูด งามขนาดเลยนี่ งามคักขนาดพี่น้องเพื่อนๆกอกระสิจอดกันนะ คนไม่น้ำเด้ฝนตก ฝนตกมาอุ้ยยุงกัดข่อย ฝนตกมาบานเบิ่งในที่พี่น้องถ้ามีข้าวหว่านบานนี่พี่พี่ พี่ข้าวหว่านหว่านปุ๋ยใส่อยู่ห่างมิแต่หญ้าพี่ ข้าวหว่าน ข้าวหว่านพิษกันแห้งเนาะกับข้าวดำเนาะจ้ะเนาะ ฝนตกอุ้ยตกแบบแห้งเลยจ้ะเพิ่นเบิ่งในท้องฟ้ามื้อนี้เพิ่นบ่แม่นสิตกอีกคือกันบ่นี่ ท้องฟ้าเพิ่นก็ ขี้ฟ้าคุโนหวายอยู่ นี่พี่น้องย่างมาทางพี่อีกมาเบิ่งเขาข้าวดำเนาะจ้ะเนาะพี่ เบิ่งข้าวดำโอ้ยต่างกันแห้งไงว่าเขา ข้าวหว่านกับข้าวดำ ไปสิพาพี่น้องย่างขึ้นมาเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ตัวนี้ก็กล้า กล้าอันนั้นตกไว้ บ่ได้ดำเอา มันบ่มีน้ำจ้ะมันจนบังนี่จนได้สองขอจนสิพอเกี่ยวเลยจ้ะพี่น้องเพื่อนๆนี่ มาเบิ่งมาเบิ่ง สายไฟระโยงระยางเลยนี่ นี่พี่น้องเอ้ยนี่ สะออนบ่จ้ะนี่สะออนบ่น้ำเต็มปลอเลยนี่วะ นี่นี่ ดำห่างๆได้นี่ก็สิจอดกันละจ้ะเพื่อนเพื่อนนี่ ก็จะจอดกันแล้ว งามคักเนาะจ้ะเนาะ งามคักเขาเขาหน้าดำ เขาหน้าดำได้นี่จ้ะเพื่อนเพื่อนเห็นบ่ผมงามแห้งเนาะ โอ้ย สะอ่อนคันใดแบบนี้จักอันนั้น สามสี่ไรนี่กินบ่หมดเนาะจ้ะเพื่อนๆเนาะงามแห้งเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่น่ะ ก็สิจอดกันละน้ำก็หลายบานนี่ ขนาดบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเลยจ้ะเพื่อนๆนี่เพราะว่ามัน อันมูลอันนั้นของ ควายมันไหลลง ขี้งัวขี้ควายมันไหลลงจ้ะนี่เพื่อนๆนี่ เบิ่งแน่ติให้เบิ่งทางนี้อีกบัดนี้ข้าวหว่านพี่น้องเอ้ยพี่เบิ่งแน่ข้าวหว่านนี่ข้าวหว่านแป้งนี่จ้ะนี่ ข้าวหว่านแป้งนี่คือ พุ่น ต่างกันแห้งยังวะ นี่ขอสะออนสะออนเขาเขาดำด้วยจ้ะเด้อนี่สะออนเขาดำนี่โอ้ยงามเนาะพี่น้องเพื่อนเนาะ ถ้าหน้าผู้ใดใดแบบนี้โอ้ งามคักงามคักพี่น้องเพื่อนนี่ นี่ล่ะ ยามมื้อเช้าบ่เฮ็ดหยัง ย่างเลาะทงตางมาลัยไก่เขาย่างเลาะเบิ่งอันเขาฝนตกพี่น้องฝนตกฝนตกแห้งน้ำไหล น้ำไหลทางเลยเมื่อวานนี่ ไหลแบบอันแห้งเลย ตกแห้งคักว่าแม่นสิทั่วถึงอยู่ดอกคือ หน้าผู้ใดบ่มีน้ำก็น้ำไหล จนกระแทกขาดพุ่นละจ้ะเพื่อนๆนี่ นี่ล่ะเช้านี้ก็ทักทายพี่น้องโดยป้าข้าวเขียวด้วยจ้าเด้อนี่ ข้าวเขียวข้าวในนาเขียวมากๆเลย พาพี่น้องเลาะเบิ่งเขาเนาะจ้ะเนาะ เขางาม โอ้ ฝน ฝนตกมา เขาก็ได้รับน้ำฟ้าน้ำฝนก็ดีใจเนาะจ้ะเนาะ คนก็ยังคันฮ้อนก็ได้อาบน้ำ ก็ยังหูคายฮ้อนเนาะจ้ะ ในเขาคือกันล่ะจ้ะนี่ เขาเพิ่นได้รับน้ำเพิ่นก็มีแฮงละบาดนี้ ฮากเพิ่นก็สิได้ต่อออกไปกินอันหากินสิ่งกินอีหยังเพิ่นเนาะจ้ะ ในกินแบบว่าวัตถุของเพิ่นนั่นล่ะ คือฮากเพิ่นก็ต้องมีอันนี้ คัน คันบ่มีฮากเพิ่นก็บ่มีชีวิตเนาะจ้ะเนาะ โอ้ ก็เว้ายาวเรื่อยเปื่อยไปละพี่น้องเอ้ย เพื่อนๆเอ้ย อ่ะ ให้พี่น้องเห็นภาพบรรยากาศนำกันส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่พาพี่น้องเบิ่งป่าข้าวเขียวจ้ะ <laughs> พ้อกันใหม่จ้าเพื่อนๆ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ